กลับมาสู่เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวครับผม อยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่ง
ว่า
เมื่อวันที่พฤหัสที่ผ่านมาผมภาคภูมิใจอย่างมากเลยกับผู้ชายคนนี้หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
ครับ เอ
คว้ารางวัลขวัญใจมหาชนจากเวเวที
อ
Nine Entertain Award มา สาม ปีซ้อนแล้วจ้า
นี่ต้องขอแสดงความยินดี้ต้องขอบคุณขวัญใจมหาชนคนนี้ด้วย
โอ ขอบคุณมาก ๆ บี้นะครับผม
ใช่นะฮะและนอกเหนือจากนั้นคุณจะภูมิใจยิ่งกว่าครับ
ครับผม
คืนนี้ครับที่งานพัทยา Music Festival นะฮะหนุ่มบี้จะขึ้นคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่แล้วตามด้วยศิลปินระดับอินเตอร์นั่นก็คือเรนนั่นเอง
โอ้สุดยอดนะแล้วใครอยากช้มนะครับชมได้ตีหนึ่งทางตีหนึ่งทาง
โอ ใช่ กี่โมง
Modern Nine ที วีแห่งนี้นะครับผมเรียกได้ว่าคุณภาพระดับสากลเลยทีเดียวหนุ่มบี้ของเรา
ครับผมนะฮะ ครับผม
ปลื้มจริงๆเลยนะครับผมเอาล่ะกลับมาสู่การแข่งขันของเราครับผมผู้แข่งขันคนต่อไปครับผมเขาเป็นอีกคนที่มีคะแนนสะสมกลางสัปดาห์อยู่ในสองอันดับสุดท้ายวันนี้เขาจะมากับเพลงเข้มๆเพลงนี้ลืมไปไม่รักกันแอมหมายเลขห้า
ครับ
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเหลือ เพราะฉันมักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อ คล้ายๆว่ายิ่งละเลือนอยู่ในฝัน ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้าง และแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมไปแต่มันเพลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมไป แต่มันเพลอไป ยังใจไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
หมายเลขห้านะครับแอมกับเพลงลืมไปไม่รักกันนะฮะโอ้โหวันนี้มาแบบเข้มๆนิดนึงเป็นไงบ้างครับพี่เพชรครับแอมวันนี้
ขอบคุณครับ
เอ่อตอนเขาเดินออกมาในความมืดนี่เขามีมาดมากเลยนะครับ พอไฟเปิดปั้งโอ้โหตีทำเข้ม <laughs> อะ
ตีมันเป็นยังไงวะ
<laughs> ไม่ดีไงก็คือเอ่อแอมเนี่ยจุดเด่นของแอมนะครับเสมอมาคือแอมเป็นคนแม่นโน้ต
ฮะ เออ
นะครับ แล้วก็สื่อสารออกมาเนี่ยผมเอ่อพี่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าแอมยังมีเหมือนเหมือนเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างที่แบบว่า ไม่สุดสักที นะครับลืมไปให้แต่มัน ช่วงนี้สามารถใส่อารมณ์หนักๆได้เลย นะครับถ้าใส่อารมณ์มันจะมันมันจะกระแทกใจคนฟังได้มากกว่านี้นะครับลองเก็บไปคิดดูนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสวิกต่อไปเนี่ยลองลองคิดถึงไอ้พลังที่แบบพยายามถ่ายทอดออกมาถ่ายทอดความรู้สึกออกมาถ่ายออกมาให้หมดเนี่ยแล้วมันจะถึงคนดูมากกว่านี้
ถ่ายไม่หมดก็เพลียสิ
ขอบคุณครับอ่ะพี่มาบ้าง
แหมจะให้ถ่ายไม่หมดถ่ายหมดก็เพลียสิครับคุณพี่ นี่ไม่สุดได้ยังไงดิฉันว่าอย่างเงี้ยสุดๆแล้วล่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีตั้งแต่คนแรกคนที่สองมาคนนี้ไม่อยากให้ใครจากอกดิฉันไปเลยสักคนหนึ่ง ทำไมเราช่างตาถึงกันอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ ทำไมใครบอกว่าตีแล้วมันดูเป็นยังไงคุณรู้ไหม
ก็ตีตีทำเข้มไงก็เข้มไง ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออผมไม่ได้อยากจะเอ่อยุ่งเรื่องสามีภรรยานะครับแต่ว่าไม่ต้องตีกันครับพี่
ฉันกำลังจะบอกบอกว่า แอมอะดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆเลย ถ้าฉันย้อนอดีตไปได้นะอายุน้อยกว่าแอมฉันอยากมีผัวแบบนี้มีอะไรไหม ถูกฮะ
ต้องถามว่าเขาอยากเอาเป็นเมียหรือเปล่า
ฉันกำลังพูดบอกว่าย้อนกลับไปอีกฉันไม่ได้หมายถึงว่านะดิฉันเป็นตอนนี้นั่นมันเป็นไปไม่ได้ย้อน
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปแฟนพี่ม้าก็หน้าแบบนี้ทุกคนเนี่ย
อุ๊ยบ้า ฉันกลัวเธอจริงๆรู้อดีตฉัน พอแล้วดีมากถูกใจหมดเลยครบทุกกระบวนความ
เย้ พี่โจว่ายังไงครับ
ก็เป็นครั้งวันนี้เป็นเป็นเป็นปีแรกที่เห็นด้วยกับพี่ม้าแล้วก็ เข้าไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าข้างเพชรเด็ดขาดไม่เห็นด้วยที่บอกว่าไม่ทะลุกำแพงกำแพงระเบิดเลยนะครับขอบอกจริงๆกำแพงจริงต้องบอกว่าแอมแอมมีพัฒนาการที่สองอาทิตย์แรกพี่ห่วงเรื่องเรื่องความหน้าเต้าหู้ของหนูเนี่ยนะว่ามันเอ๊ะมันจะรอดไม่รอดเฮ้ยแต่มันกลายเป็นตอนนี้มันเป็นเต้าหู้สวรรค์นะมันเป็นแบบมันหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นดีขึ้น เต้าหู้ทรงเครื่องนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่แอมดีขึ้นก็คือว่าร้องชัดเจน ตอบโจทย์หมดไม่ต้องเยอะไม่ต้องสร้างอะไรไม่ต้องสร้างประโยคเยอะแต่ว่ามันจบจบในตอนฉะนั้นอันเนี้ยไม่แปลกที่พี่มาเขาอยากจะอ้าอกรับเพราะเขาแต่งตัวอ้าอกมาตลอดทุกอาทิตย์ฉะนั้นพี่เห็นด้วยว่านักร้องทุกคนเหมาะอยู่ในอกเขานะครับแอมขอให้แอมโชคดีคุณเป็นคนมีคุณภาพมากครับ
พี่เซแมมครับ
พี่เจแมมครับเป็นยังไงบ้างครับแอมวันนี้
ก็ คงไม่ใช่แต่พี่ม้านะครับพี่ก็อยากมีสามีแบบน้องแอมเหมือนกันนะครับ
เปิดศึกชิงนายกันแล้วครับ
จะบอกว่า เพลงนี้เนี่ย ของเดิมมันมีเสียงกีตาร์สบาดใจอ่ะแต่พี่ว่าในของใหม่ที่มันดูเป็นป๊อปเป็น อาร์ แอนด์ บี แบบที่มันดูเป็นรูปลักษณ์ของแอมร้องอ่ะมันดูมีอะไรอยู่เหมือนกันนึกออกปะครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาแบบแต่มันลืมไปไม่ไม่ต้องแบบว่าเอาจริงเอาจังขนาดนั้นแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างบรรยากาศของเพลงหรือแม้แต่ โน้ตหรือแม้แต่การเอื้อนเสียงการใส่อารมณ์ในคำบางคำที่แอมมีพี่ว่ามันทำให้ลืมไปไม่รักกันพี่ไม่ลืมแอมเลยจริงๆ
ขอบคุณมากครับเอาเลย แอมโดนจีบแล้ว <laughs> เอาล่ะเรามาฟังความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างครับผม อ๋อเป็นยังไงครับแอมในวันนี้
อ่าครับพี่ม้าครับอ่าพี่ดีเจครับผมขอมีส่วนแบ่งหน่อยได้ไหมครับ
จะแบ่งอะไรเขา
อ่านิดนึงนะครับนิดนึง ถึงจะหน้าตาไม่ดีขอมีส่วนแบ่งนิดนึงได้ไหม
เอ้าไม่บอกกันตั้งแต่แรกแล้ว
น้องแอม วันนี้พี่ก็ไม่เคยพูดกับผู้ชายเหมือนกันโคตรละหล่อเลยนะวันนี้ วันนี้เพลงนี้น้องแอมพูดนะทำให้ขนไก่บนหัวพี่ม้ากระดิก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 เลยอ่ะ พี่สังเกตจากข้างหลังสงสัยจะเพราะมากๆพี่เชียร์อยู่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบแอมส่งคะแนนมาให้เขาได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขห้าแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขห้าหลังจากนั้นกดโทรออกแอมหมายเลขห้าขอบคุณแอมมากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปสาวเซอร์คนนี้มีคะแนนสะสมกลางสัปดาห์มาเป็นอันดับสอง แล้ววันนี้เธอจะร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่งเธอเคยร้องร่วมกับคุณตาของเธอวิมานดินนทหมายเลขหกครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางใจมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียง กายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ใน วิมาน
หมายเลขหกนะครับน็อตกับเพลงวิมานดินนั่นเอง นะครับพี่ม้าครับขอเชิญพี่ม้าคนแรกเลย
แหมมันมันสดใส มันมีเสน่ห์มันมันบอกไม่ถูกมัน มันดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะมันมันมันอาจจะไม่เหมือนกับซิลวี่ที่แบบว่าตรึงเราไว้แบบว่าโอ้โหแบบว่าช่างมีพลังอะไรเช่นนี้แต่นดเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยที่ไม่ต้อง คือร้องเพลงเฉยๆสบายๆก็มีเสน่ห์แล้วแล้วก็ยันฟังไปนะยันนึกไปถึงนักร้อง จีนคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าแอกเนตชานส์เสียงมันจะเป็นไอ้ไงยังงังงังมันน่ารักอ่ะ
อัน อันนี้คือดีใช่ไหมครับพี่
รู้จักอันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้คือดีนะ
อันนี้ดีแกคงไม่รู้จักแอกเนตชานส์เพราะแกยังไม่เกิดนะ
ครับผม ผมครับใช่ครับ
ตอนนั้นเขาดังมากๆเลยแล้วเขาก็เป็นนักร้อง folk song ดีดกีตาร์และเสียงเขาจะงิ่งงังงิ่งงัง แบบมันมีเสน่ห์บอกไม่ถูกอ่ะจริงๆพี่ชอบหนูมากเลยนะคะพี่ชอบหนูมากๆเลยเออพี่ชอบหนูน้อยกว่าผู้ชายนิดเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่โจครับ
เออโน้ตร้องดีจนพี่ลืมว่าพี่จะพูดว่าอะไรรู้ไหมจริงๆตอนนั่งคิดจะเป็นประโยคที่จะเริ่มต้นเนี่ยนึกไม่ออกแต่ที่นึกออกก็คือว่า เออเป็นมาตรฐานของ นักประกวดเดอะสตาร์เดอะสตาร์เราดังทุกปีคนที่เป็นได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ยเราดังเพราะทุกทุกคนที่ได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ยไม่เคยมีใครที่เหมือนกันและซ้ำกัน คุณมีมาตรฐานอันนั้น นะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้า โน้ตมีมาตรฐานที่จะเป็นทำให้เดอะสตาร์ดวงใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่านักร้องที่มีรูปแบบแบบนี้ไม่ต้องตะโกนก็ได้อาจจะมีความน่ารักและมีความจริงใจและมีความใส่ซื่อและมีความเป็นตัวของตัวโน้ตเองเนี่ยมัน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 เขาเรียกว่ามันฆ่าความรู้สึกหมั่นไส้ไปได้เลยอะ ทุกคนจะต้องรักหนูแล้วเราก็หวังว่าสักวันพี่เอาใจและภาวนาช่วยหนูพี่มีความคิดเหมือนพี่ม้าโดยที่ไม่ได้คุยกันหนูมันแอคเนสชานเพราะเขาเล่นกีตาร์เหมือนหนูเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่เพชรครับ
แย่งพูดกันไปหมดเลย นะ อย่างเรื่องแอกเนชาเนี่ยเชื่อว่าแฟรงค์คงเกิดไม่ทันเพราะว่าจริงๆเขาก็อยากแต่ว่ามันชิงมาเกิดไม่ทันนะครับแฟรงค์
ผมรู้จักแบบฟานซิดยิปครับพี่
เอ่อนทครับเอ่อสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบเสมอมาในตัวนทนะครับคือจินตนาการเวลาที่ที่นทร้องเมื่อกี้โดยเฉพาะตอนจบเพลงเนี่ยเอ่อหน้า ลุกแบบข้างในเนี่ยมีอะไรเยอะแยะมากมีมีแต่เรื่องความสวยงามซึ่งตรงนี้มันมันมันสื่อสารออกมาแล้วมัน มันถึง ถึงถึงความรู้สึกไงเราเข้าใจว่าแบบเออในในหัวของเด็กคนนี้คิดอะไรอยู่โลกเขาเต็มไปด้วยสีสัน สิ่งที่สวยงามอยู่ตลอดเวลาตรงนี้อยากให้เก็บไว้แล้วก็รอวันที่เราจะได้ดูแบบว่าเอออยากเห็นว่าเออนทร้องเพลงร็อกจะเป็นยังไงใช่ไหมเราเราแอบจะคิดจินตนาการไม่ได้นะครับแล้วก็เสน่ห์ของนทอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนสวยที่ไม่กลัวไม่สวย นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เสน่ห์แรงแล้วก็เออไว้ลูกชายพี่ศึกศึกจากสามเณรมาเมื่อไหร่จะพามาดูแล้วจะกอดคอแล้วบอกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหามา
ขอบคุณค่ะ
เจ๊แหม่มครับ
ครับ
จะบอกว่า น้องยืนสวยๆเนาะนิ่งๆก็ดูอารมณ์ดีแล้วอะแล้วพี่ว่า ยัง
ป่าครับเมื่อกี้เขากรี๊ดเขากรี๊ดส่งหน้าเข้าโบสถ์ครับพี่
กำลังจะบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ถ้าสมมติเราฟังเนี่ยเราจะมีภาพในหัวเราเต็มไปหมดเลยกับเนื้อเพลงที่ภาษามันสวยมากอะแต่ด้วยความที่บางทีเพลงแบบนี้เนี่ยคนจะเข้าใจว่ามันจะต้องร้องแล้วก็ต้องใช้พลังหรือว่าต้องลากไปยี่สิบห้องนึกออกไหมมันไม่ต้องเลยมันอยู่ที่วิธีคิดหรือวิธีการที่เราจะเอาอารมณ์ของเพลงเนี่ยสื่อไปให้กับคนฟังพี่ฟังแล้วพี่นึกถึงเมื่อกี้นี้พี่นึกถึง supermoon อยู่ข้างนอกเลยพี่นั่งอยู่ในเนี้ยพี่เห็นแต่ดาวพี่เห็นหนูเป็นดาวอยู่นึกออกปะเออแต่ว่าพี่นึกออกไปข้างนอกว่าโอ้ตายพระจันทร์มันสวยมากอากาศมันเย็นมากหนูถ่ายทอดได้ดีมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นข้อดีของหนูที่หนูมีอยู่เต็มที่แล้วแฟนคลับพี่เจ๊แหม่มมาเชียร์หนูเต็มเลยวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ๊แหม่มมากครับ
ขอบคุณ
เอาละครับฟังความคิดเห็นของเจ๊แหม่มกันแล้วนะฮะรองมามาฟังความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างครับโอ้ เอาละขอแทรกหน่อยนะสาวๆเอาละเป็นไงบ้างครับโน้ตในวันนี้
น้องเสียงดีมากครับผมแล้วก็ตั้งแต่พี่ฟังมานี้พี่ขนลุกตลอดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าวิมานของนทยังไม่มีไม่มีใครอยู่นะครับช่วยเปิดประตูให้พี่เข้าไปด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณ
คุณแม่ก็ยังอยู่นั่งเวอยู่หน้าเวทีขนขันหมากไปเลยครับพี่ เอาละครับนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบโน้ตส่งคะแนนมาให้เธอได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขหกแล้วส่งมาที่ สี่สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขหกหลังจากนั้นกดโทรออกโน้ตหมายเลขหกขอบคุณโน้ตมากคร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ ต้องบอกว่าถ้าชอบกันแล้วก็อย่าลืมส่งคะแนนนะฮะโหวตมาให้กับผู้แข่งขันด้วยนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะฮะหนึ่งบาทจากทุกคะแนนโหวตเนี่ยนะฮะเราก็จะสมทบนะครับทุนเข้ากองทุนนะฮะช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วเราก็มีบัญชีนะฮะเปิดไว้โดยเฉพาะด้วยนะครับขึ้นให้หน้าจอแล้วนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะกลับมาเหลืออีกกี่คนสาม สามสี่ <laughs> สามคนนะฮะมีหกสองสามนะฮะในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว